ชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การงานนะคะอัศวินดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะการเดินอาจจะมีเรื่องของการเดินทางแบบกระทันหันนะคะการโยกย้ายแบบกระทันหันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานนะคะแล้วชาวราศีพิจิกถ้าในเรื่องของการงานนะคะทำอะไรต้องรอบคอบนิดนึงนะอย่าทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆนะคะแบบหุนหันพลันแล่นนะคะเดี๋ยวจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะก้าวดาบประกบตัวนะเรียกว่าจะมีความเครียดนะคะมีความอึดอัดใจความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะชาวราศีพิจิกนะคะในเรื่องของการงานนี่ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนะคะต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเปิดรับโอกาสและสิ่งดีๆที่กำลังจะมีเข้ามาด้วยนะคะอย่ายึดมั่นในอุดมคติในความคิดของตัวเองต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะการงานจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเรียกว่าไม่ชอบทำงานร่วมกับใครนะชอบทำงานคนเดียวนะคะนะเรียกว่าทำอะไรคนเดียวเราจะรู้สึกว่าแคล่วคล่องว่องไวกว่านั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาวราศีพิจิกนะหาเงินเก่งนะคะการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดมีรายได้ที่ดีจากหลากหลายช่องทางนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินแบงก์ธนาคารนะคะบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะชาวราศีพิจิกมีดวงของการลงทุนด้วยนะในเดือนนี้นะคะเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะคะนะมีเงินก้อนใหญ่มีโชคเข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดปวดไม่เมื่อยกล้ามเนื้อเท่านั้นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะแต่ชาวราศีพิจิกบางครั้งจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่าความรักนั่นเองนะคะทำให้ความรักบางครั้งดูห่างเหินกันดูไม่ค่อยมีเวลาให้กันและชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับคนรอบข้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าบางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีกิ๊กมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอยากจะมีรักดีๆนะถามว่ามีโอกาสเจอรักดีๆไหมมีโอกาสเจอนะคะกับเพื่อนร่วมงานนะคะกับคนที่เราไปติดต่องานนั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะได้พบรักต่างวัยนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องเปิดใจนะคะนะเปิดใจนะคะพร้อมที่ จะรับนะคะในเรื่องของความรักดีๆเข้ามานั่นเองนะคะมีดวงของการได้พบคู่บุญด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ